เช้าวันนี้ มีฝนตกลินลิน ฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องออก พาเจ้านายมาเดิน ปล่อยทุกข์ เอ้ยเนาะ ลำบากลำบนแท้ๆ นู่น ไม่ลิ้นหรอกเนี่ย มันจะมาเยอะแล้วฝน ในภาพยังเห็นฝนเลย โอ้ย ฝนจะตกทั้งวันท่านเนาะ เดี๋ยวตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดเหมือนเมื่อวานก็เหมือนกัน ไป ไปต่อ เอาให้ได้สักหน่อย วันนี้ยังมีคนเดินออกมาหรอก เป็นวันหยุดด้วยเนาะ อากาศไม่ดีด้วย ถ้าอากาศดีคนก็จะออกมา มาเดิน มาขี่จักรยาน พาหมาออกมาเดิน คือเฮาแหละ โอ้ย ต้นนี้ดกดกนี่ ต้นวอลนัทไง วอลนัทนะ วอลนัท ที่ต่างประเทศนี่เยอะเยอะ บ้านเราไปขายบ้านเรามันแพงเนาะ บ้านเราไม่มี มันของเมืองไทยส่งมาบ้านเรามาที่นี่แหละ แพงๆ มาม่าห่อหนึ่งก็ เกือบ100 บาทละ ดกมากเลย เดี๋ยวได้เวลามันแก่มันร่วงเราก็มาเก็บได้เลยของฟรี ที่นี่ ตามสวนสาธารณะด้วย เยอะเยอะ ไปต่อ พอได้ มันก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราไม่มีไอ้ตัวนี้เราก็ไม่ได้ออกมาทำคลิปเนาะตอนเช้าๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนเจ้านาย มานี่ ก็ต้องขอบคุณมันเนาะเดี๋ยวปล่อยให้ เดี๋ยวปล่อย จะรีบไปไหน <laughs> เข้าไปบ้านก็ต้องไป เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้มันอีก โอ้ยดู ฉี่ให้เขาเห็นนี่แก เดินไปเลยไม่ต้องมา ไปนู่น นางงาม จะทำคลิปให้ มาอีกไปน่ะ เรานั่งมันก็นั่งนะถ้าเราเดินมันถึงจะเดินตาม เนี่ยมันไม่ไปไหนเลยดิ อยู่ที่บ้านก็นอนทั้งวัน มันแก่แล้วมันก็เลยไม่ค่อยมีอารมณ์ที่อยากจะเดินมาก ไม่ค่อยเล่นด้วย อุ้ยหนาวดินี่ อยู่นานๆก็หนาว เมื่อวานนี้เดินออกไปถ่ายรูปตรงหน้าบ้านอะ ถ่าย ธรรมชาติแบบนี้แหละ มีคนมาถามว่า What are you doing อะไร ก็บอกฉันก็ถ่ายรูปของฉันตามธรรมชาติอะ ทำไมอะมีอะไรจะถามไม่ มันบอกว่าห้ามถ่ายแถวแถวบ้าน โอ้ยฉันไม่ได้ถ่ายบ้านหรอกบ้านไม่ได้สนใจบอกเขานี่ ไม่ได้สวย บอกบ้านไม่ได้สวย ฉันไม่สนใจ เลยมาเล่าให้พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่ก็บอกว่าทีหลังมาบอกฉันนี่ ฉันจะออกไปพูดเอง บอกให้มาคุยกับฉันไม่ถ้ามีปัญหาว่างี้ <laughs> ก็บอกว่าบ้านแต่ละหลังไม่มีสวยเลยฉันบอกเนี่ย บอกเขาอย่างนี้หรอบ้านไม่สวย ฉันไม่สนใจหรอก ฉันสนใจธรรมชาติ ฉันถ่ายเพื่อจะทำ ช่อง channel ของฉันว่างี้ ฉันว่าบ้านแถวนี้ไม่มีสวยบอกเขางี้ <laughs> คนอย่างนี้ต้องเจอก็พ่อใหญ่นะเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย รับรอง แค่เดินริมทางนี่ใครมาเดินชนเราหน่อยแล้วแกยังเอาเรื่องเขาเลย มีรอบหนึ่งไปเดิน เดินไปไหนไม่รู้ด้วยกัน แกก็จูงแต่หมา เราก็เดินตามหลังแก รถมันถอยมา มันเกือบจะมาสวนเอาเราแกโอ้โหแกตะโกนไปใส่เขาใหญ่เลยล่ะ แกยังจะเป็นคน น่าจะเป็นแบบนี้กันแทบทุกคนหรอกมั้ง คนต่างชาติเนาะ เขาเป็นคนไม่กลัวใครอะ อะไรสงสัยหรือข้องใจแกจะรีบพูดทันทีเลยอะ บ้านนั้นมีลูกอะไรเนาะนั่นน่ะดกดก ตรงนี้ก็มาถ่ายบ่อยเนี่ยบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้เขาใจดีนะเนี่ยเขา ออกมาคุยด้วย เขาบอกเขามีหมาพันธุ์เดียวกันกับของเราเลย อายุมากกว่าด้วยเขาบอก17 ปีเนี่ย ของเรานี่แค่13 ปีนี่ก็ จะตุยแล้ว ของเขา17 ปีอยู่ อายุยืนนะ13 ปีเนี่ยแก่กว่าเราอีก13 ปีก็ใส่ได้70 ปีของคนมั้ง ทำไมอะได้กินหมานุษย์เหรอ ฮะ น่ะ กินอะไรอ่ะ มันได้กลิ่นอะไรนั่นแหละนะ ขากระเพกกระเพกกระเพก เดี๋ยวให้จบคลิปก่อนสัก10 กว่านาทีก็จะเข้าบ้าน จะเข้าป่าไปหาดูผลไม้ป่าสักหน่อยก็ ไม่กล้าเข้าลมมันแรง แล้วก็มันก็แฉะด้วย ลมแรงๆให้เข้าป่าอันตราย พอพื้นดินที่นี่มันเป็นดินบนทรายต้นไม้เราลมแรงๆต้นไม้มันจะพังล้มลงมาเงี้ย เขาก็จะไม่ให้คนเข้า ไม่ให้เข้าป่า ตามถ่ายมันก่อน เดี๋ยวอีกนิดนึง ผักไอที่เราไม่กินก็เยอะเหมือนกันนะผัก เรียกผักอะไรอะ ใส่ปากแล้วมันรู้สึกว่ามัน จำไม่ได้แล้วรสชาติ ไม่อยากไปใส่ปากวันนี้ <laughs> ไหน เนี่ย หมาในตอนที่มันสาวๆสวยๆนะ เนี่ยชมเรามาหาน่ะ ได้กินอะไรได้กินอะไร มีคนยุงหมามาแล้วมั้งได้กินเขาเนี่ย อุ้ยหนาวนี่ เดี๋ยวพากลับบ้านไปกลับบ้านเถอะ มาใส่กำไล มาใส่สร้อยทอง มากล้ามา มากล้า มาใส่คอมา เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วจะรีบจะนั่งทำไมอีกอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ให้เขาดูหญ้า เดี๋ยว ลมก็แรงเดี๋ยวไปชนกล้องนะ เดี๋ยวหันหน้ามาเซ่ จะหนีหน้าไปไหนล่ะ มันจะไม่ใส่คอได้นี่ ไปกลับบ้านเรา ภาพเบลอเนี่ย ระบบสัมผัสถ้าไม่สัมผัสมันก็จะชัด พอแตะไปมันจะชัดโอ้เลยภาพนี้สวย เดี๋ยวให้อยู่ตรงปลายยอดปลายบ้านกัน ยอดบื้อกำลังขึ้นนี้ นั่นนี่นั่นแน่ สวยเลย นู่นลมแรงไม่แรง โอ้ย แรงมากๆ เมื่อคืนนี้ไลฟ์ตั้งไลฟ์เอาไว้ ไม่รู้ไลฟ์มันลงตั้งแต่เมื่อไหร่ได้6 ชั่วโมงเอง ตื่นขึ้นมาดูว่าจะหายไปไหน ตื่นขึ้นมาตอนตี 5กว่าๆอุตส่าห์ว่าจะได้สัก8 ชั่วโมง ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้จัดใหม่ ไปกลับบ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ เดี๋ยว